เพจดังค่ะออกมาเปิดค่าใช้จ่ายซาร่าคาซิงกินีนะคะที่ต้องมีการโอนให้ดาริลค่ะในเรือนจำเขาบอกว่าถ้าคิดจะคบต่อไปเนี่ยคิดให้ดีๆนะเพราะว่าค่าใช้จ่ายเยอะมากๆเลยค่ะต้องบอกว่าจากกรณีที่พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำนะคะรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษค่ะออกมาเปิดเผยนะคะว่าได้รับรายงานจากร้อยตำรวจเอกวิษณุฉิมตระกูลค่ะผู้อำนวยการกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบนะคะได้มีการจับตัวนายดาริลยังค่ะผู้ต้องหาคดี Forex 3D นะคะจับได้แล้วที่จังหวัดภูเก็ตค่ะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็คืออยู่ในเรือนจำแล้วเรียบร้อยนะคะล่าสุดค่ะเพจดังรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex 3D เนี่ยเขาออกมาโพสต์นะคะบอกว่าวันนี้เนี่ยคุณซาร่าเข้าให้กำลังใจสามีใหม่ที่ชื่อดาริลดาริลยังนะคะเยี่ยมไปเกือบ4ชั่วโมงเนี่ยนักข่าวสอบถามอะไรเนี่ยยังไม่มีคำตอบให้เลยบอกว่าเดี๋ยวตั้งโต๊ะแถลงทีเดียวแอดมินแนะนำสำหรับซาร่านะถ้าคิดจะคบนายดาริลเนี่ยต่อถ้าจะคบต่อคือแนะนำเลยว่าต้องมีค่าใช้จ่ายคร่าวๆประมาณเท่าไหร่สำหรับความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยก็คือความสัมพันธ์แบบ behind bar relationships นะคะของเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยคุณซาร่าอาจจะต้องการเงินสัก 20,000 ถึง 25,000 บาทต่อเดือนสำหรับโอนให้นายดาริลใช้จ่ายในคุกนะเดือน 15,000 เงิน 15,000 บาทเนี่ยจะเอาไว้ใช้สำหรับซื้อของกินที่ครัวของกรมราชทัณฑ์อีก 5,000 ถึง 10,000 บาทเนี่ยต้องกันไว้เอาไว้ใช้จ้างคนในคุกทำงานต่างๆอย่างเช่นซักเสื้อผ้าทำงานแทนให้นู่นนั่นนี่ให้นะคะเอาไว้จ้างขาใหญ่ที่แบบว่าคอยคุ้มครองตูดดาริลไว้ด้วยนะคะถ้ามีเงินประมาณนี้เนี่ยคุณดาริลอาจจะยังพออยู่ได้แต่ว่าแบบว่าอยู่ได้ก็ไม่ทรมานมากเอาง่ายๆดีกว่าเพราะว่าจะมีอาหารให้สั่งตลอดราคาก็ไม่แพงรสชาติก็อร่อยแถมไม่พอยังสามารถสั่งแบบ Delivery ผ่านไลน์ได้ด้วยไม่ต้องเสียค่าส่งอีกส่วนค่าใช้จ่ายทางกฎหมายในการสู้คดีนี้เนี่ยถ้าจะสู้กันถึง3ศาลก็ยิงยาวไปเลย15ปีต้องหาทนายที่เก่งแล้วก็เข้าใจในสำนวนคดีที่ซับซ้อนแบบนี้แล้วก็หาพยานที่เกี่ยวข้องเยอะแถมยังมีปัญหาแบบว่าเยอะมากเลยที่นายดาริลเนี่ยอ่านหนังสือไทยไม่ออกอีก ปัญหามันเยอะนะทนายต้องพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยความยากตรงนี้แหละทำให้ค่าทนายอาจจะพุ่งสูงขึ้นไปอีกผมตีแบบเร็วๆแล้วก็คิดเหมาๆเลยค่าทนายอยู่ที่ 3-4 ล้านบาทยังไม่รวมค่าเดินทางกับที่ไปกับที่คุณซาร่าจะต้องไปหาตลอดเวลาไปเยี่ยมอะไรแบบเนี้ยคือเวลาไปเยี่ยมนายดาริลบ่อยๆเนี่ยก็มีค่าใช้จ่ายเหมือนกันผมตีค่าใช้จ่ายที่ต้องมีเพื่อสู้คดีถ้าคิดว่าจะสู้ชนะแล้วนายดาริลเนี่ยอยู่แบบไม่ลำบากนะจะคิดไปประมาณ15ปีแล้วกันประมาณ10ล้านบาทตัวเลข10ล้านบาทเนี่ยอันนี้คือขั้นต่ำนะครับถ้าคุณซาร่าซวยล่ะซวยและเจอทนายทิ้งลูกความกลางคันล่ะแบบจำเลยหลายๆคนในคดีนี้เนี่ยค่าทนายก็จะพุ่งขึ้นไปอีก 1-2 ล้านแถมกว่าจะชนะเนี่ยกว่าจะสู้คดีจนออกมาจากคุกได้เนี่ยคุณซาร่าบอกเลยว่าตอนนี้ยังสาวยังสวยถ้ากอดคอกันสู้คดีกับนายดาริลเนี่ยแล้วกว่าจะได้เงินอ่ะคือเหมือนกว่าจะได้เจอกันอ่ะเอาง่ายๆอายุเกือบ50ปีทั้งคู่แล้วนะแถมสู้ไปอีก15ปีเงินเนี่ยเสียหลัก10ล้านเลยนะเสียเวลาด้วยเสียเวลาทำมาหากินอีกมหาศาลเลยยังไม่รู้ว่าจะชนะคดีหรือเปล่า ถ้าผมแนะนำจากใจจริงๆเลยนะทิ้งนายดาริลซะแล้วเอาเวลาไปดูลูกเล็กทั้งสองคนกับหาผัวใหม่ที่รวยคนอื่นต่อเถอะอายุคุณซาร่าเนี่ยเริ่มเยอะแล้วยิ่งเวลาผ่านไปเนี่ยยิ่งเสียโอกาสไอ้ความหวังที่ว่าจะไปเยี่ยมดาริลบ่อยๆจะไปหาบ่อยๆเนี่ยแล้วมันจะบอกที่ซ่อนคริปโตหลายร้อยล้านหลักหลายร้อยล้านเนี่ยมันไม่มีจริงหรอกนายดาริลเนี่ยตังมันไม่เหลือแล้วเชื่อผมเถอะที่ผมเขียนในเพจว่ามันมีตังเนี่ยเพื่อจะหวังให้คุณซาร่าเนี่ยล่อให้มันกลับมาเมืองไทยนั่นแหละส่วนไอ้หาข้อมูลผู้ต้องหาหลบหนีเนี่ยถ้าตำรวจแจ้งมาจริงก็รับสารภาพไปซะ แล้วก็เอาจริงๆยังไงศาลก็รอลงอาญาอยู่แล้วไม่ต้องไปกังวลว่าไอ้ยังจะซัดทอดเนี่ยยังไงหรือเปล่าจะซัดทอดไปถึงคุณซาร่าหรือเปล่าถ้าเกิดคุณซาร่าทิ้งมันไปเนี่ยเดินตามเกมที่ผมแนะนำอ่ะแล้วคุณหงายการออกมาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่โดนหลอกพร้อมขอโอกาสจากสังคมให้ซาร่าได้มีงานบันเทิงอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะได้ส่งลูกเล็กทั้งสองคนให้เรียนจบปริญญาเอกตามที่ซาร่าเนี่ยตั้งใจเอาไว้ผมว่าแบบเนี้ยพี่บอยวันบันเทิงเขาซื้อไอเดียนี้แน่นอน เขาออกมาโพสต์ไว้ยาวเลยทีเดียวค่ะเอาเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไปคงจะต้องมีการติดตามกันตอนต่อไปค่ะ